มะละกอนะคะ Organic. Wo ist mein Messer? Wait. Jetzt gerade habe ich. Wo ist er? Weg. สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูส้มตำค่ะ เมนูมื้อเย็นนะคะ เมนูอร่อย ทำส้มตำกัน อันนี้ก็จะมาปอกมะละกอ ป้าตรีก็จะผ่าครึ่งนะคะมะละกอป้าตรีจะผ่าครึ่ง ได้มะละกอมา เราก็จะผ่าครึ่ง เพราะว่าตำถ้าตำหมดลูกมันก็จะไม่หมด ก็แบ่งตำไม่ใช่มะละกอไทยนะคะนี่ป้าตรีได้มาจากน่าจะจากบราซิลนะคะ น่าจะได้มาจากบราซิล เมนูส้มตำค่ะ เมนูมื้อเย็น มาค่ะเพื่อนๆ มาทานเมนูมื้อเย็นกัน ว้าวมาก็ไม่ใช่มาจากไทยนะคะ เพราะว่าไปตลาดไม่ได้ไปตลาดไทยค่ะเพื่อนๆไม่ได้ไปตลาดไทย วันนี้ไปตลาดใกล้บ้านนี่เอง ไม่ได้ไปตลาดไทยก็เลยได้มะละกอของน่าจะมาจากบราซิล บราซิล พ่อน้องบอลสวัสดีค่ะ พ่อน้องบอลขอบคุณนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจขอบคุณค่ะ พ่อน้องบอลวันนี้มาเมนูส้มตำค่ะ ได้อะไรกินคะพ่อน้องบอลได้อะไรกิน วันนี้ได้เมนูอะไรคะวันนี้ก็จะทำส้มตำค่ะส้มตำไก่ย่างพ่อน้องบอลก่อนนะพ่อน้องบอลบอกว่าสวัสดีครับป้าตรีมาส่งกำลังใจใช่ไหมส่งกำลังใจใช่ไหมเราก็พากันมาส่งกำลังใจให้กันและกันเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจ <laughs> ขอบคุณนะคะพ่อน้องบอล มาส่งกำลังใจนี่ป้าตรีก็ได้ละ มะละกอเสร็จแล้วก็จะขูดนะคะ ก็จะขูดเลย ได้มะละกอครึ่งเดียวก็พอ ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวจะไม่หมด เนาะ เพื่อนๆเดี๋ยวจะไม่หมด เพราะว่า ไก่เราก็มีตั้งครึ่งตัวเลย นี่ไก่ตั้งครึ่งตัวเลยพ่อน้องบอลได้อะไรกินคะ ได้อะไรกินเอ่ย ไปหรือยัง มาแวบไปแวบ <laughs> มาแวบไปแวบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาส่งกำลังใจขอบคุณนะคะ ได้อะไรกินคะพ่อน้องบอล ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆขอบคุณเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจนะคะทีนี้เราก็ จะขูดค่ะ จะขูดมะละกอนะคะ ป้าตรีจะขูดมะละกอ ขูดใส่จานนะคะ อันนี้พริกใส่พริก2 เม็ดก็พอ นะ นี่ค่ะ จะขูดเลย กินยำครับใช่ไหมกินยำใช่ไหม <laughs> ขอบคุณนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจขอบคุณค่ะ ที่ก็ไม่เห็นคอมเมนต์ อยู่ไกล กินส้มตำกันค่ะ มากินส้มตำนะคะ